สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok ที วี รายการที่นำเสนอสู่ท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลหรือว่าเมืองใหญ่ๆนะครับรายการนี้เรานำเสนอสู่ท่านผู้ชมทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาแล้วก็ไปรีดันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็รายการนี้นะครับก็จะไปนำแพร่ภาพเสนอท่านผู้ชมผ่านทาง R Channel นะครับ เอ็ม คอท Network นะครับรวมทั้งในส่วนของจานเหลืองนะครับ ดี ที วี ก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะชมผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับนี่เป็นการขยับก้าวย่างครั้งสำคัญของในส่วน เจริญเคเบิลทีวีนะครับภายใต้การดำเนินการผ่านทาง Bangkok ที วี นะครับวันนี้รายการชีพจรคนเมืองก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสมาเรียนรู้เรื่องราวทั้งในแง่ของ การรู้จักตัวตนนะครับทั้งในแง่ของแนวคิด และที่สำคัญที่สุดก็นอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นสสหน้าใหม่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังเป็นทายาทนักการเมืองคนสำคัญของบ้านเรานะครับในอดีตก่อนหน้านี้เอ่ยชื่อนักการเมืองคนนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้จักนะครับปัจจุบันนี่เป็นสสเขตสิบเอ็ดกรุงเทพมหานครนะครับพรรคเพื่อไทยคุณสุรชาติเทียนทองนะครับสวัสดีครับคุณสุรชาติครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ฟังแค่นามสกุลเนี่ยคงจะร้องอ๋อกันนะฮะว่าต้องเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับคุณสนอเทียนทองแน่นอน
<laughs> ครับ
ครับเป็นอะไรกับคุณสนอฮะ
ครับ เป็นลูกชายคนเล็กครับลูกชายคนที่ห้าครับคนที่ห้า
เป็นลูกชายคนเล็กนะฮะอ๋อลูกชายคนที่ห้านะครับนี่คือลูกชายคนเล็กของคุณสนอเทียนทองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเติบใหญ่เดินตามรอยเท้าของคุณพ่อนะครับก้าวสู่เวทีการเมืองระดับชาติตอนนี้เป็นสสเขตสิบเอ็ดนะครับหลักสี่ดอนเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ทำไมมาลงสสกรุงเทพทำไมไม่ไปลงสักแก้ว
คือผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นเป็นคนค่อนข้างที่จะเป็นเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อ๋อเลยฮะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ก็มันท้าทายด้วยครับนะครับแล้วก็
ครับ
อยากจะพิสูจน์ให้ให้สังคมได้รู้ว่า ความที่เราเป็นนามสกุลเทียนทองเนี่ยความที่เรามีเลือดนักการเมืองอยู่ในตัวเนี่ยเราสามารถที่จะรับใช้
อืม
ดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยในทุกๆเขตเลือกตั้ง
อืม
นะครับในทุกๆส่วนของประเทศได้ไม่ใช่ว่าเทียนทองจะต้อง ตามพ่อลงที่สระแก้วเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เป็นการที่จะพิสูจน์ถึง
อืม
บรรดาญาติๆพี่ๆด้วยที่เป็นสสสระแก้วด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเรามีศักยภาพที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้ได้ทั่วประเทศครับ
ครับ ครับ ถ้าคิดว่าเป็นเพชรแท้เนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องเปล่งประกายใช่ไหมจะลงที่สระแก้วลงที่ปราจีนหรือลงที่กรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้พิจารณาตัดสินเรา
ครับ
คุณสุรชาติเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยลงสมัครกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับปีห้าสิบ
ใช่ครับ
นะฮะตอนนั้นลงในนามของพรรคประชาราชของป๋าหนอนี่แหละ
ครับ ครับ
คุณสนอเทียนทองเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนั้นยังไม่ได้ความไว้วางใจ
ครับ
พูดง่ายๆก็คือเป็นสตนั่นแหละสอบตกไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาใหม่คราวนี้มาสังกัดพรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากที่ทางคุณสนอเทียนทองได้รับการทาบทามให้กลับมารื้อฟื้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยคุณสุรชาติก็เลย เข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยแล้วสุดท้ายก็ลงสสเขตสิบเอ็ดกรุงเทพมหานคร
ครับ
ตอนนั้นมีคู่แข่งจากพรรคไหมที่ในการที่จะลง เฉพาะพรรคของเราใช่ใช่
ในพรรค ในพรรคกันเองเออไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามาในฐานะของลูกชายป๋าหน่อแล้วไปลงปั๊บไม่มีใครมาแข่งไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ต้อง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 เรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้ตามคุณพ่อเข้ามาในพรรคเข้ามาพรรคเพื่อไทย
ครับ อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทยก่อนคุณพ่อประมาณหนึ่งปีซะด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วก็เพราะว่า
อ๋อเหรอฮะ ครับ อืม
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าตั้งแต่หลังเลือกตั้งปีห้าสิบ
ครับ
นะครับ ตัวผมเองเนี่ยถึงจะไม่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับเราเองก็
อืม
เดิน ในพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็ทำงานในพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนตลอดนะครับจนที่กระทั่งว่าผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยหลายๆท่านท่านก็ท่านก็เห็นในความตั้งใจนะครับท่านก็มาชักชวน
อ่า อืม ครับ
นะครับตอนนั้นเป็นอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับคนก่อนก็คือท่านสส สุนีเหลืองวิจิตรนะครับท่านครับครับ
อืม คุณสุนีเหลืองวิจิตรนะซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการพรรคของเพื่อไทยคนก่อน
นะครับ ครับ ครับท่านก็
แสดงว่าพอลงสมัครแล้วไม่ได้รับเลือกตั้งก็ยังลงพื้นที่ไปเกาะติดกับชาวกรุงเทพมหานครในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ลงพื้นที่ตลอด ตลอดครับ
อ๋อแล้วสุดท้ายมาอยู่เพื่อไทยก่อนแล้วคุณพ่อตามมาทีหลังถ้าพูดถึงการ
ครับ
comeback ของป๋าหน่อนะ
ครับ
สำหรับพรรคเพื่อไทยซึ่งความจริงก็เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องมาจากไทยรักไทยแล้วก็มาจากพลังประชาชนนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสกลับมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คราวนี้เหนื่อยไหมลงเขตสิบเอ็ดกว่าที่จะได้เป็นสสเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่แล้วครับนะครับเพราะว่าเราเราเราทำงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
เหนื่อยนะ ครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมนะครับแน่นอนครับเหนื่อยนะครับแต่ไม่เคยไม่เคยท้อนะครับ
อืม อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งเนี่ยเราก็ทำงาน อย่างเงี้ยครับทุกวันครับ
ครับ ลงพื้นที่ไปเวลาไปหาเสียงชาวบ้านถามมันบอกเอ้ยเป็นลูกชายป๋าหนอดจะมาทำอะไรในกรุงเทพมหานคร
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ก่อนที่ผมจะมาเลือกตั้งเนี่ยผมเลือกตั้งครั้งแรกปีห้าสิบเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ลงพื้นที่เริ่มลงพื้นที่จริงๆตั้งแต่ปีสี่แปด
ครับ
นะครับก่อนก่อนจะมีการปฏิวัติรัฐประหารด้วยซ้ำนะครับแต่ปีสี่แปดนะครับก็เดินลงพื้นที่ก็คือผ่าน
อืม
คำสบประมาทมามากมายผ่านการตอบคำถามสิ่งเหล่านี้ครับมามากมาย
ครับ ทำไมก็สบประมาทคุณสุรชาติเรื่องอะไรมั้ง
ครับ ครับก็ว่าเอ่อ เป็นคำถามบ้างเป็นคำสบประมาทบ้างเป็นคำถามที่ว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์ประจักษ์พูดนะครับว่าเอ๊ะเป็นนามสกุลเทียนทองมาทำอะไรที่กรุงเทพ
อ่า อืม
นะครับทำไมไม่ไปลงที่ที่สระแก้วลงที่สระแก้วนี่ได้แน่
นู่นที่สระแก้วนู่นไปต่างจังหวัดนู่นอะไรทำนองอย่างนี้ใช่ไหม
เด็กบ้านนอกลูกบ้านนอก
อืมอืม
ทำไมมาลงที่กรุงเทพลงไปก็ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต่างๆนานาครับแต่เราก็ทำได้อย่างเดียวก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็
ครับ เสียความรู้สึกไหมตอนนั้นเสียความรู้สึกไหม่
เอ อไม่หรอกครับเพราะว่าเพราะว่าผมเองนั้นก็เรียกว่าเกิดมากับการเมืองโตมากับการเมืองเราก็เราก็รับรู้
ไม่นะฮะ
ทุกแง่มุมของการเมืองมาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รับได้ทุกรูปแบบ
ครับ ครับเพราะว่าตระกูลเทียนทองถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็ถือเป็นตระกูลนักการเมืองและไม่ใช่เฉพาะระดับชาติด้วยนะครับระดับท้องถิ่นเนี่ยเทียนทองก็ถือว่าเป็นนักการเมือง ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นอบจไม่ว่าจะเป็นสทไม่ว่าจะเป็นแถวสระแก้วหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ปราจีนบุรีซึ่งบ้านผมเนี่ยฮะก่อนที่จะ แยกออกไปเป็นสระแก้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าป๋าหนอนก็เป็นสสของจังหวัดบ้านผมเนี่ยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายพอแยกสระแก้วออกไปก็กลายเป็นคนละจังหวัดแล้วอยู่คนละจังหวัดแล้วก็อยู่ที่สระแก้วนะฮะ
อ๋อครับครับครับ
คุณสุรชาติในความจริงเนี่ยคือถ้าไปดูจากตระกูลเทียนทองเฉพาะในส่วนของป๋าหนอนเนี่ยนะครับลูกชายส่วนใหญ่ชื่อขึ้นต้นเป็นผู้ชายชื่อขึ้นต้นด้วยสุระหมดเลย
เอ่อเรียกว่าสอเสือหมดดีกว่าครับ
สอเสือหมดนะฮะ
สอเสือทุกคนครับ
ครับสอเสือทุกคนนะผู้ชายเนี่ยดูมันจะสุรชาติสุรศักดิ์ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะฮะแล้วมีคุณสุรวงศ์
ห้าคนครับครับ ใช่ครับ สรวงศ์
สรวงศ์นะฮะโอ้ขึ้นขึ้นด้วยสอเสือรอเรือเยอะมาก
ครับครับ
แล้วผู้หญิงเนี่ยขนาดผู้หญิงเนี่ยก็ยังก็ยังชื่อสิริใช่ไหมขึ้นต้นด้วยสิริ
ครับ สิริวัลฮะ
สิริวัลนะฮะคุณสิริวัลซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวนะฮะ
ครับ
ในพี่น้องห้าคนของป๋าหน่อเนี่ยนะครับคุณสุรชาติเนี่ยเป็นคนสุดท้าย
ครับ ครับ
สอเสือรอเรือหมดเลยฮะ มันมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงคุณสุรชาติ
ก็
เคยถามเคยถามคุณสนองไหมเคยถามป๋าหนอไหม
ไม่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  ไม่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 เคยถามคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ก็คงจะเป็นการตั้งชื่อเอ่อ
อ่า มันคล้องจองกัน
เอ่อให้เขาคล้องคล้องคล้องจองกับคุณพ่อเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรครับ
ครับ อืมอืมตอนที่มาลง ลงสมัครสสครั้งแรกเลยที่กรุงเทพ ป๋าหนอถามให้ว่าทำไมมาลงที่เนี่ยทำไมไม่ไปลงบ้านเราลงสระแก้วนู่นดูสระแก้วเดี๋ยวป๋าก็ดูแลให้อะไรทำนองเนี้ย
เอ่อจริงๆเราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับในในชีวิต ความเป็นนักการเมืองของผมเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยทางที่บ้านคือโดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยนะครับคุณพ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้สนับสนุนซะด้วยซ้ำว่าจะครับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผม
ครับ อ๋อเหรอฮะ
อยากเป็นนักการเมืองตั้งแต่เด็กแต่คุณพ่อเองก็
อืม
ก็ ก็ไม่ให้คือต่อต้านผมมาตั้งแต่เด็กต่อต้านความคิดทางด้านความเป็นนักการเมือง
อ๋อเหรอฮะ ทำไมอยากให้คุณสุรชาติเป็นอะไร
เอ่อท่านคงท่านคงคิดว่าเป็นนักการเมืองท่านก็คงประสบกับตัวเองมานะครับว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยการที่เป็นคนของสังคมมันก็ก็เหนื่อย
อืม อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็เป็นที่เพ่งเล็งของสังคมในหลายด้านนะครับท่านก็อยากจะให้ทำธุรกิจหรือว่าอยากจะให้รับราชการนะครับใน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 ช่วงต้นนะครับตั้งแต่
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบมานะครับนะครับแต่ผมเองก็มีความใฝ่ฝันอยู่ก็พยายามต่อสู้ขั้นแรกเลยเนี่ยทางการเมืองผมเนี่ยต้องต้องเรียนว่า
ครับ
เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะต่อสู้กับความคิดของคุณพ่อเนี่ยนะครับ
อืม
กว่าจะผ่านกว่าจะกว่าจะผ่านด่านโอ้เป็นเป็น
อันนี้เป็นด่านแรกเลยใช่ไหมที่ที่ต่อสู้กับความคิดของคุณพ่อก็คือคุณสนอเนี่ยฮะ
เป็นเป็นด่านครับเป็นด่านแรกแล้วก็เป็นด่านที่ยากลำบากมากใช้เวลามาหลายปีนะครับใช้เวลาประมาณ
ครับ ครับ
หกเจ็ด ปีกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้
อ๋อเหรอฮะกว่าที่จะยอมยอมให้คุณพ่อเห็นชอบด้วยว่าเรายังไงยังไงก็มีสายเลือดของนักการเมืองขอให้เดินหน้าบนเวทีการเมืองล่ะ
ครับ ครับครับ
เข้าใจว่าคุณสนอส่วนหนึ่งเนี่ยลึกๆอาจจะอยากให้ลงแต่ว่าคือคุณสนอเนี่ยผ่านบทเรียนของการเป็นนักการเมืองมาเยอะนะฮะ
ครับ
รอยยิ้มเนี่ยก็เยอะ
ครับ
บางทีเสียใจเนี่ยก็เยอะนะฮะแล้วบางครั้งมันก็อาจจะถูกปรามาสยิ่งกว่าคุณสุรชาติเทียนทองด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะยิ่งเรื่องรถบรรทุกยี่สิบแปดตันเนี่ยคงจะจำกันได้แล้วใครที่เป็นแฟนของนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยคือคนอื่นพูดถึงยี่สิบแปดตันเรื่องสามสิบห้าตันไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่แต่พอคุณสนอพูดปั๊บเนี่ยเป็นประเด็นทุกทีเลย
ครับ ใช่ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าคือตัวเองอาจจะมีความรู้สึกว่า เจอกับสิ่งที่มันทั้งดีใจทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวดทั้งภาคภูมิใจก็เลยไม่อยากให้ลูกเข้าก้าวเข้ามาตรงนี้และที่สำคัญมันต้องสลัดภาพของการเป็นตระกูลเทียนทองด้วยอย่างที่คุณสุรชาติว่าคือเข้าใจว่า เวลาลงพื้นที่เนี่ยก็อยากจะขายตัวตนของตัวเองไม่ใช่ขายคุณคุณสนอ
ครับ
แต่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่ายังไงก็ต้องถามอยู่ดีเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากต่อสู้กับความคิดของพ่อแล้วผมก็จะว่าด้านหนึ่งก็คือพยายามที่จะต่อสู้เอาตัวเองเป็นจุดขาย
ถูกต้องครับ
เอานโยบายของพรรคเป็นจุดขาย
ครับ
พยายามที่จะฉีกตัวเองออกมาว่าไม่ต้องเลือกผมเพราะผมเป็นลูกของคุณสนอ
ครับ
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูเรื่องโดยดูเส้นทางของคุณสุรชาติเนี่ยก็น่าสนใจคือเรียนจบปริญญาโทจากต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับตอนปริญญาตรีก็สหรัฐอเมริกา
ครับ
ได้เกียรตินิยมด้วยนะฮะ
ครับ
เรียนโทอะไรฮะ
เอ่อเรียนโทเกี่ยวกับการเอ่อเป็นสาขาผู้นำองค์กรครับ
ผู้นำองค์กรนะครับซึ่งเป็นสาขาที่คือจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองมันก็อาจจะเกี่ยวแต่บอกว่าไม่เกี่ยวมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นสาขาที่เราไม่ค่อยเห็นคนที่เรียนสาขานี้สักเท่าไหร่นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้
ครับ Organization Leadership
อ่า organization leadership นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นสาขาที่คุณสุรชาตินี่เรียนจบมาเรียนจบมาเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้เข้าสู่วงการการเมืองไป ไปทำไปอยู่กับบริษัทธุรกิจด้วย
ใช่ครับอยู่กับบริษัทเครื่องดื่ม
อ่า ครับ
ครับ
ไปดูกับไทยเบฟ
เอ่อ ไทยเบฟครับ
ไปอยู่กับไทยเบฟนะไปอยู่กับเจ้าสัวใหญ่นะฮะนอกจากนี้ก็ยังไปอยู่กับบริษัทเอกชนอีกบริษัทหนึ่งก็คือสุรากระทิงแดงไอ้ทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เออก็คือดูจากจุดเริ่มต้นดูจากเส้นทางดูจากสาขาที่เรียนมาแล้วไม่น่าจะมาเป็นนักการเมืองอะถ้าพูดกันตรงๆนะ อะไรทำให้คุณสุรชาติตัดสินใจว่าเอาละพอละคือมาอยู่กับเจ้าสัวมาอยู่ในแวดวงธุรกิจแล้วพอแล้วล่ะขอเดินตามรอยของพ่อกันแล้วกันคือมาเล่นการเมือง
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วการเมืองเนี่ยนะครับไม่เป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก
อืม อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผม
ประทับใจตรงไหนเห็นเห็นคุณสนอลงพื้นที่ไปเจอเจ้าพวกเจ้าว่ามันเหนื่อย
<laughs> ต้อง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 เรียนอย่างนี้ฮะว่าว่าภาพลักษณ์ของนักการเมืองในในในยุคก่อนนะครับย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณยี่สิบ
มันเหนื่อยนะ อืม อืม
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
กับวันนี้แตกต่างกัน
อืม
นะครับนักการเมืองในวันนั้น คือเป็นเป็นความหวังของประชาชน
อ่า
นะครับ
เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ละอืม
เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นความหวังของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับภาพที่เราเห็นติดตามมาโดยตลอดแต่
อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตก็คือเวลาคุณพ่อไปไหนก็จะมีคนมาห้อมล้อมมากมาย
อืม
นะครับห้อมล้อมในลักษณะที่ว่าคือ
อืมมาขอความช่วยเหลือมาร้องเรียนอ่าให้ช่วยตรงนั้นตรงนี้หน่อย
เขาเขาขอความช่วยเหลือแล้วเขาเขาเข้ามาเนี่ยเขา
อืม
เขาเขามาสัมผัสความรักที่เราให้เขาแล้วเขาก็ให้ความรักเราเราเราตอบกลับมานี่คือนี่คือวิถีทางที่ที่ผมสัมผัสมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะการเมืองต่างจังหวัด
ครับ อืม มันมันเป็นมันเป็นภาพของความจริงใจถ้าพูดถึงไปแล้วก็คือว่าสสกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
คือคุยกันมาขอความช่วยเหลือเจรจารับปากหรือพูดคุยกันมันเป็นเรื่องของความจริงใจโดยเฉพาะยิ่งคุณสนอเนี่ยคือ
ครับ ใช่
ลักษณะของการเป็นจะบอกว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นจะเรียกว่าเป็นนักเลงบ้านนอกเนี่ยก็ไม่ผิดนะฮะสำหรับสไตล์ของคุณสนอ
ครับ
รู้สึกอย่างไรพูดอย่างนั้นนี่คือสไตล์ของปาหนอซึ่งคนในแวดวงการเมืองเนี่ยจะรู้กันดีฮะประเภทแบบปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ สนอคุณสนอเนี่ยไม่ใช่ภาพลักษณ์ของนักการเมืองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเข้าใจว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณสุรชาติหรือแม้แต่คนในตระกูลเทียนทองที่เป็นลูกหลานเนี่ยมีความรู้สึกมันมันเป็นของจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นความผูกพันความรู้สึกที่มีความจริงใจต่อกันนั่นยี่สิบปีที่แล้วและทุกวันนี้มันต่างไปเยอะแค่ไหนคุณสุรชาติ
ครับ <laughs> ผมว่าผมอาจจะเข้ามาในในในผิดยุคนะฮะ
อ่าละ
คือจริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเกิดมาเป็นคนสักสักสักครั้งหนึ่งเนี่ยสักหนึ่งในหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับการที่เราได้ทำอะไรให้คนอื่นอีกมากมายเนี่ย
อืม
ถือเป็นความยิ่งใหญ่ในชีวิตแหละ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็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 ตั้งตนไว้ตลอดว่าอยากเป็นนักการเมืองนะครับแต่มาพอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ได้เห็นอะไรมากมาย
อืม
นะครับความ ทั้งด้านดีทั้งทั้งทั้งด้านทั้งด้านบวกทั้งด้านทั้งด้านลบของการเมืองนะครับนะครับ
ครับ อืม
ก็อย่างว่าว่าทุกวันนี้เราเองเนี่ย นักการเมืองเนี่ย เมื่อก่อนนี้นะครับยุคยุคยุคคุณพ่อเนี่ยนะครับ
ครับ
จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยหาจุดยืนที่สามารถอยู่ร่วมกันได้
อืม
พอนักการเมืองซึ่งเป็นผู้นำทางความคิดเนี่ยที่สามารถ หาหาจุดที่ยืนร่วมกันได้ในสังคม
อืม
ในสังคมการเมืองสังคมส่วนใหญ่ก็อยู่ร่วมกันได้แต่ในวันนี้เนี่ยเป็นเป็นการเมืองที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ประหักประหารกันนะครับ
ครับจุดยืนร่วมกันไม่ได้เลยอยู่คนละขั้วเลย
คือ อยู่ อยู่ร่วมกันไม่ได้
ถ้าฝ่ายหนึ่งเดินหน้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องดึงเอาไว้อะไรทำนองอย่างนี้เนี่ยคือมันมันไม่สามารถที่จะยืนตรงจุดเดียวกันนะนี่คือสภาพที่มันเปลี่ยนแปลงไปของการเมืองบ้านเรานะฮะ
ถูกต้องครับครับมันก็เลย ครับ ใช่ ก็เลยกลายให้ทำกลายพาให้สังคมเนี่ย
อืม
มีความแตกแยกไปด้วย
ครับ
ครับ
อืมถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นสสสระแก้วเราพยายามที่จะดึงตัวเองออกมาห่างจากคุณสนอแต่ว่าถามในฐานะที่เป็นลูกชายก็แล้วกันว่า
ครับ
คุณสนอเนี่ยให้ข้อคิดอะไรสำหรับคุณสุรชาติบนเส้นทางทางการเมือง
เอ่อคุณพ่อจริงๆแล้วคุณพ่อไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคน
อืม
พูดอะไรมาก
อืมอืม
นะครับเวลาสอนลูกเนี่ยก็ไม่ได้จำจี้จำชัยว่าหนึ่งจะต้องทำอย่างนี้สองจะต้องทำอย่างนี้ท่านจะ
อืม
ท่านจะ เอาบทเรียนต่างๆเนี่ยมามาสอนเรามากกว่านะครับสิ่งที่คุณพ่อสอนตั้งแต่เด็กนะครับ
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วพ่อสอนง่ายมากนิทานอีสป
อ่านิทานอีสป
นะครับนิทานอีสปเอามาเล่าให้ฟังเลยครับแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็เวลามีเหตุการณ์ ในบ้านเมืองเกิดขึ้นนะครับเวลานั่งทานข้าวกันท่านก็จะเล่าให้ฟังท่านก็บอกว่าเนี่ย
ครับ อืม
ดูไว้ดูไว้เป็นเป็นบทเรียน
อืมอืม
นะครับในตัวเราจริงๆแล้วท่านไม่ได้เป็นคนสอนอะไรมากมายต้องเรียนนะครับว่าผมเองนั้นไม่ได้เป็นไม่ได้พยายามที่จะทำตัวแตกต่างหรือว่าฉีกไปจากคุณพ่อ
อืม
นะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมเรียนว่าทุกย่างก้าวของผมนะครับ
ครับ
ผม สิ่งที่ผมใฝ่ฝันคือผมอยากจะเป็น คนที่ใกล้เคียงกับคนที่ชื่อเสนาะเทียนทองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าต้องให้พ่อมานั่งสอนนะครับแต่เราเนี่ยเป็นคนเราเอง
อ๋อ ครับ อืม
ต่างหากที่เป็นคนสังเกตว่า
ครับ
ในภาวะ เหตุการณ์อย่างนี้ท่านตัดสินใจอย่างไรด
อื้ม
วยเหตุผลอะไร
ครับ
ทำตัวอย่างไรปฏิบัติตนต่อผู้อื่นอย่างไร
อืม
นะครับเราจะสังเกตแล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นมาเป็น
ครับ
เป็นเป็นพลังงานของเราครับ
อืมอันนี้น่าสนใจ
ครับ
ถามคุณสุรชาติหน่อย
ครับ
อะไรที่คุณสุรชาติเหมือนกับคุณเสนาะ ไม่ใช่หน้าตานะเอาหน้าตาอาจจะยังไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าอะไรที่คิดว่าเราเนี่ยกับคุณเสนาะนี่เหมือนกัน
ครับ ผมว่าสิ่งที่ ผมและพี่ๆทุกคนลูกๆทุกคนเนี่ยมีเหมือนคุณพ่อก็คือเรื่องอุปนิสัย
อ่า
ใจคอทางด้านความคิด
ครับ
ความคิดที่เรา
อืม
มีต่อมีต่อสังคมมีต่อคนอื่นแน่นอนครับบุคลิกของคุณพ่อเนี่ยคือเป็นคนตรงไปตรงมา
อืม ครับ อืม ตรงไปตรงมาผงผาง
ผมก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ
นี่ผงผางเหมือนพ่อไหม
แต่ว่า เออไม่ไม่ครับไม่
<laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ไม่ไม่ถึงขนาดโผงผางนะฮะไม่ถึงขนาดโผงผางแต่ว่าแต่ว่าแน่นอนฮะ
อ่าอ่า ครับ สุขุมนุ่มลึกกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็มี
คน
ระดับการศึกษาดูค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็คงจะอยู่คลุกคลีกับคนหลากหลายวงการพอสมควรนะฮะ
คือ ครับด้วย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 วัยวุฒิของเราด้วยครับนะครับด้วยอายุของเรา
ครับ
ตอนนี้เราเป็นคนโผงผางมากก็คงไม่ดีนะครับ
ครับอืม
นะครับแล้วก็แน่นอนครับความ ตรงไปตรงมาความจริงใจนะครับอย่าง
ครับ
ที่บ้านผมเนี่ยและครอบครัวผมเนี่ยจะเป็นจะเป็นที่รู้กันว่าเวลาเราเราคบเราคบใครแล้วเนี่ยเราคบอย่างจริงใจ
อืม ครับ
นะครับเราจะไม่มีเผื่อใจไว้ว่าเอ้ยคนนี้
อืม
ต้องคบ ต้องคบเผื่อใจเอาไว้เพื่อที่จะ เผื่อเขา
อืม
ไม่ดีกับเราหรืออะไรเนี่ยเราเวลาเราคบใครเราคิดว่าคนคนนี้
อ่า ครับ อืม
มีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองครับใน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 บุคคลที่คนที่ผมที่ผมคบนะฮะ
อืมคือครบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง คบได้กับคบไม่ได้ถ้าคนไหนไม่คบก็ไม่ไม่คบเลยถ้าคนไหนคบได้นี่คือผมคบ
อ่า ไม่ครบเลยอ๋อประเภทไม่มีแบบหกสิบสี่สิบนะคบมันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีผลประโยชน์กับเรา
<laughs> ไม่มีฮะไม่มีไม่มีเผื่อใจไว้ฮะ
หรือถ้าไม่มีเป้าเราก็ไปเลือกทีหลังอะไรไม่มีนะฮะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มี
อ่าละนี่คือการเกริ่นนำนะครับในส่วนของคุณสุรชาติเทียนทองซึ่งเป็นทายาทของคุณเสนาะเทียนทอง เกริ่นนำให้รู้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเบรกต่อไปเราจะคุยเรื่องเขาเรื่องราวของเขาล้วนๆเลยนะจะไม่เกี่ยวกับคุณเสนาะเทียนทองแล้วนะครับเพราะอย่างที่ คุณสุรชาติหรือแม้แต่ที่พยายามที่จะคุยกันก็คือว่าด้านหนึ่งเนี่ยแน่นอนคือเขาคงอยากจะเป็นตัวตัวเองมากกว่าที่จะเป็นคุณสนอสองส่วนอะไรที่จะเหมือนมันเป็นเรื่องหนึ่งนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องอาจจะเป็น เป็นฮีโร่หรือว่าอาจจะเป็นไอดอลในส่วนตัวก็ว่ากันไปแต่ว่านับจากเบรกหน้าไปเราจะคุยเรื่องราวของเขาเองในฐานะที่เป็นสสรุ่นใหม่นะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนความคิดความอ่านเขาเป็นอย่างไรหรือแม้แต่บางเรื่องบางอย่างนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาครับได้ใกล้ชิดคนที่ทำงานในระดับที่ต้องบอกว่าระดับ สำคัญสำคัญของบ้านเราเนี่ยได้รับอานิสงส์หรือว่าได้รับแนวคิดที่นำมาปรับใช้กับการเป็นนักการเมืองอย่างไรเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ